คือวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป หลายๆ คนก็ตั้งอกตั้งใจที่จะไปเลือกตั้ง แต่ด้วยเหตุสุดวิสัยหรือว่าเหตุอันไม่สามารถที่จะไปเลือกตั้งได้นะคะคุณผู้ชมทีนี้ทางกกตเขาก็เปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมผู้ที่ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้ในวันนั้นนะคะให้ไปแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ ซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้ 7 วันนั่นเอง ซึ่งก็เหลืออีก 2 วันเท่านั้นนะคะที่จะสิ้นสุดการแจ้งเหตุการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสเพื่อป้องกันการถูกจำกัดเรื่องของสิทธิ์เกี่ยวกับทางการเมือง เป็นเวลา 2 ปีด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเน้นย้ำนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทางกกตก็เปิดโอกาสให้สามารถนะคะแจ้งเหตุไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ดังนี้นะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือสามารถที่จะยื่นด้วยตัวเองนะคะตามแบบสส1/8หรือว่าทำเป็นหนังสือซึ่งอย่างน้อยต้องระบุหมายเลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านให้ชัดเจนด้วย พร้อมทั้งแจ้งเหตุอันสมควรที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ก็บอกว่ามีธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลนะคะ หรือว่าแจ้งว่าเจ็บป่วย และไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ หรือว่าเป็นคนพิการหรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ หรือว่าเดินทางออกนอกราชอาณาจักร และมิได้แจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร หรือว่ามีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า 100 กิโลเมตร อันนี้ก็เป็นเหตุผลได้นะคะ แล้วก็มีเหตุสุดวิสัยจริงๆนะคะ หลังจากนั้นยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอในเขตที่เรามีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองนะคะ อันนี้คือแบบที่ 1 ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะยื่นนะคะ แจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนอีกข้อสำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปข้อที่ 2 ก็มีแนะนำนั่นก็คือยื่นทางไปรษณีย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโดยโหลดเอกสารจากเว็บไซต์ของกกต.แล้วก็กรอกเอกสารให้ครบถ้วน จัดส่งมาที่นายทะเบียนอำเภอที่อยู่ในเขตที่เรามีชื่อไปใช้สิทธิ์ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ลงทะเบียนภายในวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 โดยจะยึดวันประทับตราไปรษณีย์นะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสะดวกรวดเร็วที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการยื่นผ่านระบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ www.bora.dopa.go.th นะคะ /election นั่นเอง หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สะดวกช่องทางไหนนะคะ สามารถที่จะยื่นได้เลยนะคะ หรือว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ไม่ได้แจ้งเหตุ หรือว่าแจ้งเหตุแล้วแต่เหตุนั้นไม่สมควร กฎหมายกำหนดให้เสียสิทธิ์บางประการนะคะ นั่นก็คือนะคะการถูกจำกัดสิทธิ์ในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสสนั่นเอง แล้วก็การถูกจำกัดสิทธิ์นะคะ สมัครรับเลือกเป็นสสหรือว่าสว หรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารนะคะ แล้วก็ถูกจำกัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ รวมทั้งไม่สามารถเป็นข้าราชการทางการเมือง แล้วก็ข้าราชการฝ่ายรัฐสภาทางการเมืองได้ นอกจากนี้ยังไม่สามารถเป็นผู้บริหารท้องถิ่นที่ปรึกษา และก็คณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นได้เช่นเดียวกันนะคะ 5 สิทธิ์ด้วยกันนะที่จะเสียสิทธิ์ไปนะคะการจำกัดสิทธิ์นี้มีเวลาครั้งละ
ค่ะ
2 ปีนะคะ นับจากวันเลือกตั้ง ในครั้งที่มีผู้ไปเลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และหากการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็ไม่ไปใช้สิทธิ์อีก ก็คือให้เริ่มนับเวลาจำกัดสิทธิ์ไปเพิ่มอีก 2 ปีด้วยกันนะคะ
ทางที่ดีก็รีบแจ้งไปนะคะเพราะว่าเวลายังเหลืออีก2วันคุณกุ้งยังทันอยู่นะคะถ้าจะให้ดีสุดให้เร็วสุดก็ทางเว็บไซต์ที่คุณกุ้งบอกไปจะรวดเร็วกว่า
ค่ะ